I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your DMs in the PM.
ครับผมเลยก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ผม Harry Channel เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในค่าย PG ผมวันนี้ขอมาลุย Fortune mouse ผมหรือหนูโชคลาภของเรากันนั่นเองนะก็หลายๆท่านก็น่าจะเคยเล่นกันบ้างแล้วครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากมายก็ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่แนะนำให้ทำตามรับชมความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นนะครับผมไปคุณผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า วันนี้ก็มีมาลุยที่800คุณผู้ชมลุยฮะ ไปที่80แล้วกัน เอ้ย เอา5พอคุณผู้ชมลุย ลุย วันนี้จะเป็นยังไงครับผม วันนี้จะหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็รับชมความบันเทิงเท่านั้นเด้อ ไปฮะ เฮ้ย ไปครับผมยาวๆเลยแบบนี้ ดูทรงแล้วน่าจะยาวๆเอาแล้วมาผมมาแล้วอหนูมาแล้วอหนูมาแววอหนูมาแวว เฮ้ย ขอคุณ10โอ้โห อย่าพึ่ง มา อะไรก็ได้มา แต่ขอเต็มๆ แบบเต็มคาราเบล โอ้โห ยังว่ะคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย โอ้โห จะให้ลุ้นไปถึงไหนล่ะพี่ อาจจะให้ลุ้นไปถึงไหนล่ะพี่ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับผมแบบนี้ อะไรครับเนี่ยไปลุยกันต่อคุณผู้ชม เรียบร้อยครับผม ไปยาวไปฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้าใหม่กันด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามน้องไว้ด้วยเด้อ ทางเราก็จะมีคลิปลงให้ชมกันทุกวันแบบนี้ครับผม หรือถ้าใครอยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ครับผม จัดไปฮะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคุณผู้ชม ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วผม แต่บางเมนต์ก็ ถ้าไม่ได้อ่านก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อ ไปครับผม เอามาอีกแล้วครับผม แจกวายมาแบบนี้ยังไงคะหนู หนูทองยังไง เฮ้ย ขอแบบ สักทีเถอะวะ สักทีเถอะวะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห จังหวะนี้หวานเจี๊ยบเลย ก็ต้องงี้ดิวะ ไปขอเพิ่มเลยแล้วกันคุณผู้ชม ไปครับผม ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องรีบครับผม ยาวไป ยังไง อะยังไง เอ้ามาอีกแล้ว ต่อเนื่องหรือเปล่า อะต่อเนื่องหรือเปล่า เต็มคาราเบลนะ ขอแบบเต็มคาราเบลนะ ยังไงฮะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย จะแบบ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ย อะไรวะ อย่าให้ลุ้นนาน อย่าให้ลุ้นนาน โอ้โห มันไม่เต็มคาราเบลคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับผม แค่นี้ก็หวานเจี๊ยบแล้วครับผม มา ลุยกันต่อฮะ เรื่อยๆยาวๆเลยครับวันนี้ ยาวๆเลยครับวันนี้ ไปคุณผู้ชมก็ สำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาครับผมที่ขอเกมกันเข้ามาเดี๋ยวผมมีเวลาผมก็จะจัดให้นะคุณผู้ชม แอดไม่ได้ลืมแอดไม่ได้อะไรนะคุณผู้ชมแต่ติดที่ว่ายังไม่ว่างครับผม พอดีช่วงนี้ธุระเยอะจัด <laughs> ธุระเยอะจัดเวลานอนยังไม่พอเลยนะผมต้องมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนี่ย ไปฮะโอ้โหมาแล้วครับผมจังหวะนี้เรียบร้อย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ ไปฮะ <coughs> เดี๋ยวผมว่าจะลองไปลองค่ายแพทติดเพย์หน่อยนะ PG น่าจะเยอะแล้วแหละ <laughs> ผมน่าจะลงไปเยอะแหละเดี๋ยวขอย้ายค่ายแป๊บ ไปครับผม ตอนนี้เรามาดูในเกมกันก่อนโอ้โหแล้วก้อนโตมารัวๆเลยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยสุดว่ะเฮ้ยวันนี้หนูมาดีนะหนูอะ เฮ้ยเกมหน้าลองไปวัวไหมคุณผู้ชม มันจะมีวัวมีเสือมีหนูนะที่คล้ายๆกัน3เกมเนี้ยเอามาอีกแล้วผมแจกวายจังหวะนี้ยังไงขอแบบช็อตสวยๆมาช็อตสวยๆช็อตเดียวพอมายังไงฮะ ยังไงฮะขอช็อตเดียวพอมา ไม่ต้องอะไรมากมาย เต็มคาราเบลโอ้โหอย่าพึ่งได้ปะ สวย โอ้โหส้มไม่เอา เอาดิเอาดิ เอาดิถุงนี่แหละเรียบร้อยครับผมช็อตนี้ครับผมหวานเจี๊ยบ เฮ้ยถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมไม่ได้แย่นะ เอาไงต่อดี เดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวเกินไปด้วยแหละคุณผู้ชมผมไม่อยากแบบ เอาให้เป็นคลิปยาวๆไปยืดเยื้อ เอาเป็นว่าไม่ไปต่อแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปย้ายเกมดีกว่าไม่ยากครับผมผมไม่ได้ไปไหนคุณผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามกันผมว่าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อไปเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ขออนุญาตพอแค่นี้ผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปไปคุณผู้ชมก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชมบ๊ายบายหวานเจี๊ยบ